สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปเลี้ยวสุขุสุคนนะคะ มาเด้อพี่น้องมาซ้อมโป่งล่างน้ำกันนะจ๊ะนะ มือนี่นะคะน้องแอมกับจิพาทุกคนมาซ้อมโป่งล่างนะคะทานมันมาเบิร์ดค่ะคุณครูแต่ว่ามันตาย มาเด้อค่ะผู้ใดสิเป็นสปอนเซอร์นะคะโรงเรียนชานุมานขาลำโพงนะคะ
เออซื้อไหม เออลำโพง
แมนค่ะ
ไม่แน่
ไม่กะตายนะคะ อันนี้ไม่กะบอดังนะคะ มาเด้อพี่น้องคลิปเลี้ยว
อ๋อ ทานมันเบิร์ดสรุปแล้วทานเบิร์ด
ทานมันเบิร์ดค่ะ สนับสนุนทาน
เออ เจ้าภาพทาน
เจ้าภาพทานก็ได้ค่ะลำโพงกันต้องการเจ้าภาพนะคะ พี่น้องคลิปเดียวผู้ใดได้เหรียญหลายๆนั่นมาเด้อค่ะ มาสนับสนุนเด็กน้อยตาดำๆโรงเรียนชานุมานวิทยาคมค่ะ
โรงเรียนยังคะโรงเรียนยังคะ เออ
ติดต่อน้องแอมได้ค่ะ
เออ
มาเด้อพี่น้องคลิปเดียวผู้ใดได้เหรียญหลายๆน่ะเนาะตอนนี้คู่ลิ้นก็ได้อยู่ค่ะ
ไม่แน่
สองสามเหรียญนะคะเห็นมาเฉพาะปีแล้วเนาะ
ลงช่องเรียนให้ผู้เล่นเลย
ผู้ใดอันมีดาวมีดวงเอียงกระทงในเพิ่นนะเด้อค่ะ ตอนนี้ก็มีพี่น้องอยู่เบิดประเทศทั่วไทยแล้วนะคะ พี่น้อง <laughs> พี่น้อง มากินข้าวน้ำกันได้พี่น้อง